ย
อะไรอ่ะ
เป็นไงยศหัดเล่นเบ็ดใหม่เลยสิดูแล้ว
โอ้ยเล่นบงเล่นเบ็ดใหม่อะไรผมนี่แถวนี้เขาลือกัน เซียนบงเซียนเบ็ดสู้ผมไม่ได้สักคนหรอกแถวนี้นะ
เซียนเบ็ด นี่ถามแฟน แถวลุ่มแม่น้ำโขงนี่ใครไม่รู้จัก
อืม
นี่ดู
อย่ามา
ได้ทั้งซ้ายทั้งขวา
อย่ามาคุยอย่ามาคุย
ประเภทตกปลาอุ้ยนี่นี่นี่ว่าแล้วไงว่าแล้วไง อุ้ยนี่ไงบอกแล้วมันจะสู้เราได้ไงนี่ นี่บอกแล้วนี่พูดแล้วจะหาว่าคุย
สุดยอดสุดยอด
นี่แล้วพูดแล้วจะหาว่าคุย
อะไร
อันนี้เด็ด
อันนี้เด็ด <laughs> เป็นไงล่ะ ของเราคนนั้นเงียบเก็บ สู้เราไม่ได้ <laughs> เงียบกริบ
เฮ้ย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 มาเลยเฮ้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 ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
โอ้
โอ้
อะไรอ่ะ
อันนี้ได้
อันนี้ได้
ใช่
ปลาหนังปลายาง
เป็นจังไหน
เป็นไหนเป็นจังไหนบอกแล้ว
ระดับนี้ โอ้ยหาตัวจับยากอยู่แถวนี้นะ
บอกแล้ว
สู้เขาหน่อยสิเขาได้ปลาตัวตั้งใหญ่อ่ะ
ปลาหนัง
เออ ปลาหนังตัวใหญ่อ่ะเอาตัวใหญ่เหมือนเขาหน่อย
รออยู่นี่ ไม่บอนไม่แบนเลย เฮ้ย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 นี่กูบอกแล้ว นี่มาแล้ว
อย่างนี้
อะไรนี่ ปลาอะไร
ปลายาง
ปลายาง
ทำอะไรน่ะ
ล้อเล่น
ล้อเล่น
มึงทำอะไรตาม
ทำได้ลงคอ
ทำได้ลงคอ
โอ้ โอ้โห
ล่อง